สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเกม Path of Exile กันนะฮะ อ่าเรื่องที่จะพูดในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ จะพูดถึงเรื่องของ Projectile นั่นเองนะครับผมหลายๆคนเนี่ยมีคำถามกันเข้ามาว่าอะไรคือ Projectile นะครับผมผมคิดว่าผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะสงสัยในจุดนี้นะครับ โดยเฉพาะอ่าเซิร์ฟไทยนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน dict นะครับผมถ้าไปเปิด dict เปิดเปิดจากภาษาอังกฤษมาเป็นไทยเนี่ย มันจะแปลเป็นไทยว่า projectile เช่นกันนะครับ คนที่ไม่ไม่รู้ว่าศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรก็เลยจะงงๆนะครับผมผมเลยจะมาอธิบายในเรื่องของความหมายของคำนี้นะครับ ในความเป็นจริงนะครับ ไม่เกี่ยวกับเกม projectile เนี่ยก็คือหมายถึง จะอธิบายเป็นยังไงดี สิ่งที่มันพุ่งออกไปอะฮะอย่างเช่นเวลาเราปาอะไรก็ตามสมมุติเราปาลูกบอลนะครับ เราจะบอกว่าลูกบอลเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปในแบบ projectile ประมาณนี้คุณนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายในเกมนะครับสำหรับคำว่า projectile มันก็จะคล้ายๆกับไอความเป็นจริงเนี่ยแหละฮะก็คือ อะไรที่มันเคลื่อนที่ออกจากตัวเราไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีโดยการใช้ธนูนะครับเอาธนูยิงออกไปลูกธนูก็จะเคลื่อนที่ออกไปแบบ projectile นะครับผมหรือว่าการร่ายเวทนะครับ อย่างเช่น fireball นะครับเนี่ยผมเป็น witch ที่มี fireball อยู่ใช่ไหมฮะสมมุติว่าผม ยิง fireball ออกไป fireball เนี่ยเคลื่อนที่ออกไปจากตัวเรา ถือว่าเป็นการ เคลื่อนที่ออกไปแบบ projectile นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill ที่เพิ่มนะครับ skill อะไรก็ตามในเนี้ยที่มันเพิ่ม damage ให้กับ การโจมตีหรือเวทแบบ projectile นะครับก็จะมีผลกับสิ่งที่ผมกล่าวมาก็คือธนูหรือว่า fireball นั่นเอง ทีนี้เนี่ย บางครั้งมันจะมีอาการสับสนก็คือ ของบางอย่างที่มันเคลื่อนที่ออกไปเป็น แนวตรงหรือว่าแนวโค้งอะไรก็ตามที่จากตัวเราเนี่ย บาง skill เนี่ยมันจะมีความสับสนว่าเฮ้ยไอแบบนี้เนี่ยมันเป็น projectile หรือเปล่า อย่างเช่น Fire Trap Fire Trap เนี่ยก็เป็นการปากับดักออกไปเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะงงว่าเออแล้วไอ้กับดักเนี่ยมันเป็น projectile หรือเปล่า หรือว่า skill Arc นะครับ skill Arc เนี่ยก็เป็นการโจมตีออกไปแบบอ่ามันดูเหมือนเป็น projectile นะฮะก็คือส่งสายฟ้าพุ่งออกไปจากตัวเราแต่พุ่งออกไปเร็วๆใช่ไหมฮะ บางคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยเราจะเช็คได้ยังไงว่ามันเป็น projectile จริงหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าเป็นในกรณีที่มันเป็น skill นะฮะซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่มันก็จะเป็น skill ทั้งหมดนะครับ เราสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยว่ามันเป็น projectile จริงๆหรือเปล่า เพื่อที่จะอัพ skill ที่เพิ่ม damage ของ projectile ให้มันมามีผลกับ skill นี้ได้เนี่ยเราสามารถเช็คได้โดยการเอาเมาส์ไปชี้นะครับ อ่า skill นี้คือ Fire Trap แล้วก็ skill นี้คือ Arc นะครับ อันนี้คือ Arc เห็นไหมฮะว่า พอเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย อันบนสุดก็คือชื่อของ skill ชื่อว่า Arc นั่นเองนะครับ หลังจากชื่อลงมานะครับ บรรทัดต่อมาเนี่ยจะเขียนว่าสายฟ้าเวท แล้วก็ Chaining อันนี้แหละครับ เป็นคุณสมบัติของ skill ให้เรามานั่งเช็คตรงนี้ว่า skill นี้เป็น projectile หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติว่าบรรทัดนี้ไม่มีคำว่า projectile นะครับ แสดงว่า skill นี้เนี่ยไม่ใช่ skill ประเภท projectile ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูเหมือนเป็น projectile ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่ามันเป็น projectile นะครับ แต่ว่ามันไม่นับนะครับ ไม่นับเป็น projectile นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอัพ skill ที่เพิ่ม damage ประเภท projectile ขึ้นมานะครับ มันก็จะไม่มีผลกับ skill Arc นะครับ เช่นเดียวกับ Fire Trap นะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ skill นี้ เห็นไหมฮะ มันเขียนว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill ประเภทไฟ เพราะฉะนั้นอัพ skill ที่เพิ่ม damage ประเภทไฟจะมีผลกับ Fire Trap นะครับ เป็น skill ประเภทกับดัก อัพ skill นะครับที่เพิ่ม damage ให้กับ skill ประเภทกับดัก ก็จะมีผลกับ skill นี้นะครับ เป็นแบบเวทก็คือไม่ใช่การโจมตี ถือว่าเป็นเวทนะครับ ถ้าเราอัพ skill ที่เพิ่มความเสียหายให้กับ skill ประเภทการโจมตี จะไม่มีผลกับ Fire Trap นะครับ แต่ถ้าเราอัพ skill ที่เพิ่มความเสียหายให้กับ skill ประเภทเวทนะครับ ก็จะมีผลกับ Fire Trap นะครับ เช่นเดียวกันอย่างที่บอก มันไม่ใช่ projectile นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้ง่าย ๆ ก็คือ ถ้าคุณอยากจะเช็คว่า skill ไหนเป็น skill แบบ projectile คุณสามารถเช็คได้โดยการเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ถ้าคุณสงสัยว่าอะไรคือความหมายของ projectile ย้อนกลับไปตอนเริ่มคลิปครับ นั่นแหละฮะ เป็นเรื่องของ projectile นะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้ทุกคนงงนะครับ บาง skill เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มความเสียหายครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อน แต่ว่ามันจะเพิ่มความเร็วครับ เนี่ยครับ บรรทัดแรกของ skill นี้เนี่ยความสามารถเนี่ยบอกว่าเพิ่มความเร็ว projectile ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าอะไรนะครับ เวลาที่คุณร่าย skill ที่เป็นประเภท projectile คุณจะเห็นได้ว่ามันมีความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันนึกออกไหมฮะ เนี่ยครับ fireball เนี่ยมันเคลื่อนที่ออกไปนะครับ ด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปอัพ skill เหล่านี้ครับ skill ที่มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วของ projectile เนี่ย มันก็จะทำให้ fireball นะครับ ในที่นี้เราใช้ skill fireball เป็นตัวสาธิตใช่ไหมมันก็จะทำให้ fireball ของผมเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับผม บาง skill นะครับ การโจมตีบางประเภทที่ projectile เนี่ยมันพุ่งไปได้เร็วอยู่แล้ว อย่างเช่นการยิงธนู คุณยิงธนูปุ๊บลูกธนูมันฟุบขึ้นไปนะครับ โดน monster ทันที คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความสามารถอันนี้มากนักนะครับ ความสามารถในการเพิ่มความเร็วให้กับ projectile คุณไม่ต้องมานั่งสนใจ แต่ถ้าคุณใช้ skill ที่เป็น projectile ที่มันเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับ fireball นี่ก็เคลื่อนที่ค่อนข้างช้าแล้วนะฮะแต่ว่ามันจะมี skill บาง skill ที่เคลื่อนที่ช้ากว่า fireball เองนะฮะ แล้วคุณต้องการให้มันเคลื่อนที่เร็วกว่านี้ คุณก็สามารถใช้ skill เหล่านี้ครับ หรือว่า gem บางอันที่เพิ่มความเร็วของ projectile เนี่ย ให้กับ skill เหล่านี้ได้ด้วยนะครับ พอคุณอัพ skill หรือว่าคุณเอา gem ไปเชื่อมเนี่ย มันก็จะทำให้ skill เหล่านั้นเนี่ยมันมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่มากขึ้น มันก็ทำให้เราสามารถโจมตี monster ได้เร็วขึ้น พอเราโจมตี monster ได้เร็วขึ้น คือเราก็สามารถเก็บเลเวลได้เร็วขึ้น ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือความสามารถของการที่เราจะเพิ่มความเร็วให้กับ skill ประเภท projectile นั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้นี่จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคำว่า projectile เข้ามาให้ได้มากที่สุดนะครับ จนทุกคนเนี่ยหายสงสัยเกี่ยวกับคำว่า projectile แล้วนะฮะ ถ้ายังมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับไอ้คำคำนี้อีกนะครับ หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำนี้นะครับ แล้วสงสัยก็สามารถถามผมได้เลยนะครับ ทั้งทางเนี่ยครับคอมเมนต์ใน YouTube หรือว่าจะเข้าไปถามในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทวีตก็ได้นะฮะ ถึงแม้ทวีตผมอาจจะไม่ค่อยเช็คนะ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำเป็น YouTube กับอ่า Facebook นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ